โอเค นี่คือแนวที่ ไม่ได้ออกสอบมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่มันอาจจะออกสอบในปี 67 ก็ได้ เกรงไว้ก่อนนะครับ ไม่เสียหลาย โจทย์ครับ บอกว่าถ้าเศษที่ได้จากการหารพหุนาม f(x) ด้วย x ลบ2หารสมการนี้ด้วยก้อนนี้หมายถึงว่าอะไร หมายถึงว่าไอเนี่ยเป็นตัวตั้ง ส่วนไอตัวนี้เป็นตัวหาร ถ้าหารสมการพหุนาม f(x) ด้วย x ลบ2และ x ลบ5เนี่ย จะเหลือเศษ 7 และ 13 ตามลำดับ หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่า f ของ 2 เนี่ย เท่ากับ 7 ถูกไหม และ f 5 เท่ากับ 13 ถูกไหมครับ เพราะว่าโจทย์บอกว่าหารด้วย x ลบ2เนี่ย ก็คือ f 2เท่ากับ 7 และหารด้วย x ลบ5ก็คือ แทน x ด้วย 5 จะได้ 13 ตามลำดับ หน้าตาจริงๆของ 2 บรรทัดแรกก็คือ 2 ตัวนี้แหละ ให้ได้คนละสีเลยอ่ะ แล้วไงต่อครับ โจทย์บอกว่าแล้วการหาร f(x) ด้วย x กำลัง2ลบ 7x บวก10 จะเหลือเศษเท่าใด นี่ก็คือการประยุกต์ของทริคที่เราใช้กันมาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ แน่นอนครับ ข้อนี้ใช้ยูคลิด ลุงยูคลิดช่วยด้วย เพราะโจทย์มันหารอะไรก็ได้ที่มันเป็น x กำลังที่ไม่ใช่ x เฉยๆอ่ะ ดึงลุงยูคลิดมา ลุงยูคลิดบอกว่าตัวตั้งหน้าร้าน ตัวตั้งเท่ากับ ตัวหารหน้าร้านเอ้ย คูณผลหาร จะ บวกด้วยเศษเสมอหน้าร้านนะ ยูคลิดบอกมาอย่างนี้ เรามาดูกันตัวแรก โจทย์บอกมา 2 ตัวเนาะก็คือ fx p ลบ2แล้วกันพี่ใช้คำนี้ ตัวตั้งของเราก็คือ fx ตัวนี้ถูกไหมครับ ตัวตั้งก็คือ fx ตัวหารที่โจทย์ต้องการก็คือ x กำลัง2ลบ 7x บวก10คูณผลหาร ซึ่งเราก็ยังไม่รู้เนาะว่ามันคืออะไรก็ติดไว้ก่อน แล้วบวกด้วยเศษ ข้อนี้ครับหัวใจอยู่ที่คำว่าเศษตัวนี้ ไฮไลท์ไว้เลยหัวใจไว้ ข้อนี้นะครับเราต้องสมมุติตัวแปร หรือสมมุติในที่นี้คือสมมุติเศษ หรือสมมุติเศษ เวลาสมมุติเศษก้อนนี้ให้เราไปอิงจากตัวที่คูณกับผลหารอยู่ก็คือตัวหารเนี่ย ถ้ามันเป็นติด x กำลังสองอยู่ เศษเนี่ยจะมีดีกรีหรือเลขยกกำลังที่ติดตัว x อะน้อยกว่าไอตัวหารตัวเนี้ยอยู่1เสมอ 1 ขั้น ก็คือถ้าตัวหารเนี่ยมันเป็น x กำลังสองใช่ไหมเศษเนี่ยจะต้องตอบคำตอบติด x ฉะนั้นเศษในที่นี้เนี่ยพี่จะให้มันเป็น a x บวก b นี่คือเศษ จดไปไฮไลท์ไว้ เศษจะต้องมีเลขกำลังดีกรีเนี่ยน้อยกว่าตัวหารเสมอ ตัวหารมันเป็น x กำลังสอง ฉะนั้นตัวเศษของเราก็ตัวเศษของเราเนี่ยก็จะติดแค่กำลังหนึ่ง ถ้าสมมุติล่ะ ถ้าเราไปเจอก้อนเนี้ยติด x กำลัง4อยู่ติด x กำลัง3อยู่ เศษที่เราควรสมมุติก็คือ a x กำลังสองบวก bx บวก c โอเคไหม ให้เลขชี้กำลังตัวเนี้ยของตัว x ที่เป็นเศษเนี่ยน้อยกว่าไอตัวหารนะอยู่1ขั้นเสมอแต่โจทย์ร้องออกไม่เคยเกินนี้นะครับ x กำลังสองมาเป็น ax บวก b ได้เนี่ยก็ถือว่าคนออกข้อสอบก็ใจร้ายระดับหนึ่งแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เรามาเขียนตัวเต็มกัน fx เนี่ยเท่ากับ x กำลังสองครับ ลบ 7x บวก 10 แล้วคูณด้วยผลหาร บวกด้วยเศษก็คือบวก ax บวก b นี่คือหน้าตาที่แท้จริงที่พี่อยากให้น้องๆเขียนมาถึงขั้นนี้ให้ได้ก่อนชึบโอเค ทีนี้เรายังมีอะไรอีก ทำทั้งหมดทั้งมวลเพื่อ โจทย์บอกใบ้เรามาตั้งแต่แรกแล้วครับว่า f 2ได้7 f 5ได้13 หน้าที่เราครับก็คือ ถ้าเราไปเจอกรณี f 2อย่างนี้เลย เราเจอ x ก็แทนด้วย2ถูกไหมครับ 2ยกกำลัง2เป็น 4 7คูณ2เป็น 14บวกด้วย10 คูณผลหารจะเท่าไหร่ก็ช่างมันบวกด้วย ax ครับ เจอ x แทนด้วย2เนาะก็คือ a คูณ2พี่ขอเขียนเป็น 2a นะ บวก b ยังไงต่อครับ f 2มันได้เท่ากับ 7 ถูกไหมเพราะโจทย์กำหนดโจทย์บอกมาว่าเป็น 7 4ลบ14บวก10ได้เป็น 0 0คูณอะไรก็ตามก็ได้ 0 ฉะนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนมันหายไปถูกไหมครับ เพราะว่าก้อนนี้เป็น 0 คูณผลหารก็ออกมาเป็น 0 อยู่ดี ฉะนั้นฝั่งขวาเนี่ยมันจะเหลือ 2a บวก b ติดเป็นสมการที่ 1 ไว้ นี่คือก้อนแรกที่โจทย์ให้มานะ มาดูก้อน 2 ที่โจทย์ให้มาครับ โจทย์ให้ได้มาอีก f 5เท่ากับ 13 เขียนไปเลย f 5เท่ากับ 13 รอไว้ ตึ๊ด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 เจอ x ครับ แทนด้วย 5 x กำลัง2ก็คือ 5กำลัง2 5กำลัง2ได้ 25 ลบ 7x 75 เป็น 35 บวก 10 คูณผลหาร แล้วบวกด้วย ax บวก b เจอ x แทนด้วย 5 ก็คือ 5a บวก b ก้อนนี้ครับเหมือนเดิม 25 ลบ 35 บวก 10 ได้ 0 0 ตัดอะไรก็ได้ 0 เสมอ ฉะนั้นก็เนี่ย 0 ไป ฝั่งขวาก็จะเหลือแค่ 5a บวก b เป็นสมการที่ 2 ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ค่า a กับ b เราก็เอาสมการ 2 ลบสมการที่ 1 ฝั่งซ้ายครับตัวเลข 13 ลบ 7 เหลือ 6 ฝั่งขวามั่ง 5a ลบ 2a เหลือ 3a b ครับ ลบ b เหลือ 0 หมดไป ฉะนั้น 6 เท่ากับ 3a แปลว่าอะไรครับ แปลว่า a เท่ากับ 2 ถ้า a เท่ากับ 2 เราลองเอา a แทนในสมการที่ 1 2a 2 2 4 4 บวก b ได้ 7 ฉะนั้น b คือเท่าไหร่ครับ b คือ 3แต่โจทย์ไม่ได้ถามค่า a กับ b ถูกไหม โจทย์ต้องการเศษเหลือเท่าไหร่ โจทย์ต้องการเศษ ซึ่งโจทย์ต้องการ ax บวก b ถูกไหมครับ เพราะว่าเราสมมุติขึ้นมาว่าเศษมันคือ ax บวก b ฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก็ตอบ ax บวก b ไปเลย a ของเราคือ 2 ติด x อยู่บวกด้วย b คือ 3 ฉะนั้นคำตอบข้อนี้ของเราก็คือ 2x บวก 3 อยู่ไหน 2x บวก 3 อยู่ข้อขอไข่ ประมาณนี้นะครับ ทฤษฎีบทเศษเหลือออกสูตรเดียว แต่ในสูตรเดียวนั้นมีความเข้าใจอยู่ 2 เรื่อง เรื่องแรกคือยูคลิด เรื่องที่ 2 คือคำสำคัญก็คือคำว่าหารกับคำว่าหารด้วย ใครงงนะครับ ไปไล่ดูตั้งแต่ EP ที่ 1 นะ แล้วก็ ข้อสอบไม่น่าออกเกิน 7 ข้อนี้ที่พี่ยกตัวอย่างมานะครับ โอเค สู้ๆครับน้องๆ